ในวันที่เราเหนื่อยล้า เราพบเจอกันแหกกันป่า ไม่ว่าจะหนัก สักแค่ ไหน เราจะร่วมมือช่วยกันในความพัน ทุกปัญหา ไปได้ต่างคนป่าที่มา ต่างคนต่างมอบความรัก ความหวังดีให้กับเรา ในทุกคราที่พบเจอปัญหา เราจะช่วยกันเดินสู่วันนั้นรักใจ ให้เราผ่านพ้นได้ด้วยในดี ขอขอบคุณ ทุกแรงกายได้ใจที่บ้านให้บอกกัน ความรักของพวกเราเป็นยิ่งใหญ่ เพราะเราของ ครอบครัวมรพ สุดใจ ให้เราผ่านพ้นได้ด้วยง่ายได้ ขอ ขอบคุณทุกร่างกายได้ใจจึงมุ่งให้กับเรา ความรักของพวกเรายังยิ่งใหญ่ เพราะเราคือครอบครัวดาราภาสัจใจ ขอขอบคุณ ทุกเรื่องกายและใจ ที่มอบให้กับเรา ความรักของพวกเรานั้นยิ่งใหญ่ เพราะว่า ครอบครัวดาราภา สุดใจ ให้เราผ่านพ้นได้ ไม่ดูไม่ดี ขอขอบคุณ ทุกร่างกายและใจ ที่มอบให้กับเรา ความรักของพวกเรานั้นยิ่งใหญ่ เพราะเราคือ ครอบครัวดาราภา สุดใจ 그리로 한 번ได้ด้วยดี
พวกเราครอบครัวดาราเภสัชชวน มีหน้าสดใสสวยงามทุกวันอยู่ร้านขายยาให้คำปรึกษาลูกค้า ทุกคนพวกเราไม่เคยว่าบ่น ต้อนรับทุกคนที่มาด้วยใจจริง ดาราเภสัชบริการคือสิ่งที่ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจทุกคนเขาบอกต้องการยาใดยินดีเสมอ บริการคืองานที่เราภูมิใจ ให้คำแนะนำยาอย่างอุ่นใจ ไมตรีจิตที่เรามอบให้ไม่หายไป ดาราเภสัชมีแต่รอยยิ้มให้ พวกเราอยู่เคียงข้างทุกเวลา ไม่ว่าเหนื่อยยังคงยืนทน ตราบใดที่คุณยังต้องการยาเรา เราจะคอยเป็นกำลังใจให้ได้ ร้านเราสวรรค์บนดินที่เป็นได้จริง คำถามเราให้คำตอบใส่ใจ ไม่มีคำว่ายากเย็นหรือเหนื่อยหน่าย ดาราเภสัชชนี่แหละให้พลังใจ ต้อนรับทุกคนที่มาด้วยใจจริง ดาราเภสัชบริการคือสิ่งที่ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจทุกคนเขาบอกต้องการยาใดยินดีเสมอ บริการคืองานที่เราภูมิใจ ให้คำแนะนำยาอย่างอุ่นใจ ไมตรีจิตที่เรามอบให้ไม่หายไป ดาราเภสัชมีแต่รอยยิ้มให้ พวกเราอยู่เคียงข้างทุกเวลา ไม่ว่าเหนื่อยยังคงยืนทน ตราบใดที่คุณยังต้องการยาเรา เราจะคอยเป็นกำลังใจให้ได้ ร้านเราสวรรค์บนดินที่เป็นได้จริง คำถามเราให้คำตอบใส่ใจ ไม่มีคำว่ายากเย็นหรือเหนื่อยหน่าย ดาราเภสัชชนี่แหละให้พลังใจ
สวัสดีปีใหม่ 2568 สำหรับครอบครัวดาราเภสัชทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูอ้อยนะคะ มีความประทับใจนะคะ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมา ก็คือว่าในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะ มีน้ำท่วมที่บ้านของเรา ที่ร้านของเรา และที่บ้านของเรานะคะ ซึ่งตอนนั้น ขณะนั้น เวลานั้น ครูอ้อยกับคุณณรงค์ศักดิ์นะคะ ได้ไปเที่ยวอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์และเยอรมัน มีความห่วงใย ในบ้านของเราในร้านของเราเป็นอย่างมาก ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาได้นะคะ ตอนแรกเรามีความรู้สึกห่วงใยและก็เป็นกังวลมาก แล้วได้เปิดดูกล้องวงจร ตลอดทั้งวันนะคะ ดูว่าน้ำมันไปถึงไหนแล้วเข้าบ้านเราหรือยังอะไรยังไง ซึ่งก่อนที่ครูอ้อยจะมาเที่ยวที่สวิตก่อนหน้านั้นก็มีน้ำท่วมอยู่แล้วแต่ไม่ถึงบ้านเรายังไม่ถึงบ้านเราเราก็สบายใจเราถึงได้มาเที่ยวได้นะคะ ทีนี้ปรากฏว่าพอครูอ้อยอยู่ที่นู่น ปรากฏว่าน้ำท่วมน้ำเข้าบ้านเราอ้อยก็มีความรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากนะคะ แต่แล้ว ตอนแรกๆอ้อยก็มีความรู้สึกเครียดนะคะ ที่เห็นกล้องวงจรว่าน้ำเริ่มเข้าบ้านเรา แล้วก็อ้อยก็ได้ติดต่อประสานงานกับ คุณพิงนะคะ คุณพิงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็น้าน้อยนะคะ อยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้น้ำบ้านเราไปถึงไหนอะไรยังไง แล้วก็มีความ ห่วงใยวิตกกังวล แล้วก็เครียดเป็นอย่างมาก ก็อย่างที่บอกแต่แรกแล้วว่าไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาได้ แล้วในที่สุดตอนแรกก็ได้ประสานกับคุณพิงอยู่ตลอดเวลา แล้วในที่สุดก็เลยคุยกับพี่เบเนียมบอกว่าตอนนี้เราต้องปล่อยให้ลูกๆได้ดูแลบริหารงานกันเองดีกว่า เพราะว่าลูกๆอยู่หน้างานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เพราะนะคะครูอ้อยคิดว่า ในความทุกข์ของเราในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกข์มาก ถ้าสวนน้ำท่วมแล้วเรามาอยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้านเรายังมีความรู้สึกอบอุ่นใจอยู่ แต่นี่เราอยู่ คนละประเทศกัน ก็มีความรู้สึกห่วงใยเป็นอย่างมาก แต่แล้ว ความสุขความทุกข์เหล่านั้นก็มลายหายสิ้นไปที่มีลูกๆนะคะ คุณพิง คุณพีมนะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นผู้บริหารที่ดี บริหารจัดการในครั้งนี้ แล้วก็พี่แชมป์ด้วยนะคะ อย่างยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ขอบคุณ คุณน้อย คุณป้า แล้วก็ พนักงานทุกคน ที่มาช่วยพร้อมกับผู้แทนยาอีก 16 ท่านที่มาช่วยในครั้งนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่แชมป์ ขอบคุณแม่พี่บอย ครอบครัวพี่บอยที่ทำอาหารทุกอย่าง ขอบคุณมินตี้เพื่อนคุณพีมที่มาช่วยดูแลในครั้งนี้ ทำให้คุยรู้ว่าในความทุกข์ของเราในครั้งนี้ทำให้เรา มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีที่มาช่วยเราผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะคะ ซึ่งคุณครูอ้อยก็ขอขอบคุณครูอ้อยแล้วก็พี่เบเนียมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ได้ช่วยกันดูแลร้านของเราให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็กลับมาปกติขายได้ตามปกติเหมือนเดิม ซึ่งก็ยังได้คุยกับ ทุกๆคนว่า คุยกับลูกด้วยว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าถึงแม้ว่าเราไม่อยู่ร้านเรา พ่อแม่นะคะครูอ้อยกับพี่เบเนียมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่มีลูกได้ดูแลร้านให้เราเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเราไม่ห่วงใยอะไรอีกแล้ว และเราก็ขอขอบคุณนะคะ และในวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ได้อยู่ ร่วมหัวจมท้ายกับเราในครั้งนี้ในน้ำท่วมครั้งนี้ทำให้ทุกอย่างประสบผลสำเร็จทุกอย่างปกติได้กลับมาเหมือนเดิมจนลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราเกือบจะทุกคนมักจะถามว่าร้านนี้น้ำไม่ท่วมเหรอน้ำไม่ท่วมเหรอซึ่งต้องบอกว่า ท่วมค่ะแต่ว่าเรามีการบริหารที่ดีจากลูกๆของเราแล้วก็ในทีมงาน ที่ดีของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะและในครั้งนี้ครูก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ทุกคนได้ให้ความร่วมมือแล้วก็มีความรัก ในครอบครัวดาราเภสัชของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ